ปัจจุบันคนเขาบอกว่าเงินมันอยู่ในบนอากาศ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาหาวิธีในการหาเงินในอากาศ เขาหากันยังไง หรือสิ่งที่เขาพูดก็คือบอกว่า หาเงินบนโลกออนไลน์ หารายได้บนโลกออนไลน์ สิ่งเหล่านี้มันเป็นยังไง มันเกิดขึ้นได้จริงไหม ใครที่ยังไม่เรียนรู้ เขาบอกว่าเราจะตกยุค เราจะล้าหลัง เราจะตกงาน เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่รู้วิธีการในการหาเงินในการทำยังไงที่จะเข้าไปอยู่ในออนไลน์ได้ ทำยังไงจะมีตัวตนได้ สิ่งเหล่านั้นสิ่งที่จะตามมาก็คือรายได้อาชีพ เพราะฉะนั้นตามเรามา เราจะพาไปหา เราจะพาบอกวิธีในการทำนะคะ กดติดตาม กดติดตามช่องไว้ แล้วมาเรียนรู้ไปด้วยกัน พร้อมกัน แล้วก็เห็นไปด้วยกันว่ามันเกิดขึ้นจริง ได้จริงนะคะ บ๊ายบาย